นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม
อืม อืม
อันนี้ก็ปู
อืม บ่ถึง
นี่ปู
มัน ไม่ค่อยคือมาถึงมึงหรอก เดี๋ยว ก็บอก จัง เอาบ่นะ
อันนี้ปู
เอาเขียนให้ได้
โอ้ย
นี่ไหม เขียนให้ ก็ได้เด้อ ใช่ เนี่ย เด้อ
ครับ
แค่ไม่เด้อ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 หนึ่งกับสองนี่ขี้อายเด้อเด้อ
ครับ หนึ่งกับสองขี้อาย
แม่ บ่หนีไกล
อันนี้ไปเพิ่น
อยู่คงอยู่เด้อ
อืม
จับยังอยู่คงตัวอยู่เนาะ ตัวนี้ เที่ยงนะ
พูดน้อย
กังหน่อย เด้อ
ครับ
อ่ะแค่ เขียนให้เขา
เขียนในปู
หนึ่งกับสองขี้อาย
หนึ่งกับสองขี้อาย
ขี้อายมาที่บอกปู
แม่
อืมหนึ่งกับสองขี้อายว่าซั่น
ขี้กลัวพอ
ขี้กลัวขี้อาย
ที่นี่ เด็ก เก่ากับเด็กสีบ่กลัวไผ
เขียนคือกัน เก้ากับสี่บ่ย้านไผ บ่กลัวไผว่าซั่นปู่ว่า
ไม่กลัวใคร
อย่าจั่วได้เจอให้แก่นมักคักๆขนาดนี้เดียว
อืม
เดี๋ยวที่นี่เด้อ
ครับ
อิหยัง อิหยัง อยู่ไส
อืม ดู
ครับ
ถ้ามันเปลี่ยนของกูเด้อเปลี่ยนได้ตัวเดียวมีแต่เด็กเสีย
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวได้รู้บ่
ตัวนี้ปู่
ก็เปลี่ยนนี่แหละบ้านเด็กที่กูนี่ดอก
อืม
มึงจักบ่
เป็นหา
ครับ
เด็กออกบ้านยังบ้านมึง
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ปู่
ออกไปใส่บอกเพิ่นนำ
เชียงใหม่ เชียงใหม่เจ้า
สัญจรนี่เนาะ
จังไม่ ต่อ
เชียงใหม่เจ้า
มึงคักดาดา
ครับ
กูให้มึงจึงสัญญาดอกต้องสัญญาหน่อย
ครับ
จองตามแปดแม่นว่าเด้อ
แม่นปู่
ทองทองหนึ่งกระท้องมาหนึ่งตัวเด้อ
ครับ
จื้อหนึ่งกระท้องมาหนึ่งตัวแต่ขี้อาย
ครับผม
เก้าก็สี่บอกว่าให้กูเดียว
ครับ
งงกล่องกูเดียวมาเจอนะ
ครับ
เก่งก็กูก็กลับหัวเถอะให้กูเดียววงมองกล่องตาเนี่ยหมด
กลับหัวของหกศูนย์นี่เนาะ
แม่นอยู่ปู่
ครับผมเนาะบางที่ก็เขา กับหกเนาะเป็นตัวเดียวกันนะพี่น้องนะกลับหัวเนาะอย่างเก่งกลับหัวนะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดกับพานเด้อพี่น้องเด้อ คือ สองกับหนึ่งนี่ มันมันอายเนาะ สิอยู่ข้างหลังละคันอายเนาะครับสองกับหนึ่งมาตัวหนึ่งนะครับมาตัวมาตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ เรียง เพื่อว่าจะให้คู่เดียวว่าซั่นเนาะคู่เดียวก็เรียกเอาเนาะครับเนาะ มาคู่ใดเนาะ อืม ไปตลาดตะลี่กะหยิบไปจากใบสองใบได้พี่น้องคลิปนี้แอดสวัสดีก่อนคลิปหน้าจังพอกันไหมนะครับเนาะกล่าวคำมาสวัสดีครับผม